หาคันใดให้ข่อยลงนะ
เอา เฮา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 
ย่อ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 
โอ้ อุจักคว่ำเนาะ
ไอ้ขันว่าเฮาเฮานอนมาบเลิศ
โอ้
เอา
โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
จังที่เราพี่น้อง คุยเรื่องอีล้านเข่ากรุง ไม่กินยากินยูดอกกินก๋วยเตี๋ยวก็หมักแอปเปิ้ล
โอ้ย อยากยำปลาหมึก
โอ้ย
อยากอันนั้นอยากอันนี้ปลาหมึกกับมะมี่ดอก ดมจิ้นเอาอยู่ใส่ผู้อยู่ทางนอกคุณ ฮะล่ะ แล้วเราผู้ใครปลาหมึกอ่ะ
อ้าว มันเป็นแต่เลี้ยงอยู่ตัวล่ะ
คอยกระยู่ได้น้ำคุ้ยนี่ล่ะ
โอ้
จากที่ล่ะคุ้ยมันหูจักควบมันหักเจ้าของ
โอ้
เนี่ยมือเศร้ามือแรกก็อาศัยคุ้ยนี่ล่ะเลี้ย
โอ้
ยอด เนี่ยจังที่
โอ้
จะมันหูจักควบ
โอ้ โอ้ย
แล้วมันหักเจ้าของอุบาทอุพาโล รถมาเรียกแต่อีน้องแนกกู
โอ้
หยุดหยุดหยุด
ตีมันจะบาดไม่น่า
หยุดหยุดหยุด มึงอย่ามาเลี้ยแต่ของแม่กูไหล คันมึงแน่จริงมึงเลี้ยของกูเพียว
โอ้ย
เหม็นเงี้ยว
พ่อก็รู้เรื่องเหรอแม่ควายตัวเนี่ย
ก็มาหูแล้วคุ้ยเนาะ
คนกับควายคนละภาษาเดี๋ยวก็จัดการมันเอง เอ เมโจได้ เอ เมโจได้
แย่เหม็นปาก
โอ้ยควายก็เหม็นเป็นฮะเนี่ย
ไว้ไม่ดักเลย
เถียงอีก
เพื่อนก็มีดัก ไม่เอาไป
โอ้ยปวดขาเลย
ปวดขากะนอนสันตัว
อยากนั่ง
คุ้ยเอาเงินมาคุ้ย
เอาเงินควายเอ้ย
เอาเงินกันมาขาบเอารถ นั่นละ
ตัวข้างหลังตัวข้างหลัง
ข้างหลัง
ตัวข้างหลัง
จะดึงหาง
โอ้ โอ้
ข้ากินเส้น หนังคุ้ยกูเหยียบขาด
ให้นั่งจะเข้านะ
โอ้เอาบอกเลยถูกไหม
นั่งกับนั่งอ่ะก็สินั่งนำเงิน
อ้าว
พี่น้อง
พี่น้องเคยเห็นบ่ควายนางเศร้าเมื่อยอ่ะ
อ่า
ความมันจับความ
ป้าตัว
เออนั่งทับหำเจ้าของ
ผมลำนามัน โอ้เรื่องอีลานนี่เฮ็ดแปลกๆโอ้ควายนางเศร้าเมื่อย
แปลกว่าซะดิ เฮ้ยก็จะสั้นละเนาะ
มีน้ำซ้ำแปลกฮอดผู้ขี้ควาย
เนี่ย
จะตายติจังใส่หมวกกันน็อก
เอาก็ใส่นั่นตัวข้าแต่มันตกลงมาก็คอหักตายตัวคันบ่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
จะหาเว้าอันใส่หมวกกันน็อกต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์
คือวางสั้น
บ่เคยได้ยินเสียง ขี่รถมอเตอร์ไซค์เปิดไฟใส่หมวกกันน็อก
โอ้ยมันบ่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ใส่ควายมันสิผิดไผล่ะ
เอา จะบอกนักเลงป่านนั้นไหมล่ะ
นักเลงอะแล้ว
เจ้ายังอ่ะ
เอาอะแล้ว
โอ้มีปัญหาติ
มีน่ะเราปัญหา
ปัญหายัง
อยากถามว่า
ถามยัง
ไก่ตัวหนึ่งมีจักขา
เด็กน้อยก็หูจัก
มีจักขา
สองขา
ไก่สองตัวมีจักขา
สี่ขา
ไก่สองขามีจักโต
ฮะ
ไก่สองขามีจักโต
ตัวเดียว
บ่แมน
จักตัว
มีสูโต
โอ้ย
โอ้มนำหนาเจ้าควายข่อยก็หัวเราะเจ้าแล้ว
ไม่ถามขึ้นเนี่ย
ถามโลด
ถามขึ้นเนี่ย
ถามโลด
มีบ้านหลังหนึ่งมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
เออ
ฟังขางนี่ลงขาสัตว์ ฟังขางนี่ตลาดสด อยากทราบว่าหมามันจะไปทางไหน
โอ้ยผีบ้าก็ตอบได้ดอก
ไม่ยัง
มันก็ไปตลาดสดนั่นตัวมันสิไปยังโรงขาสัตว์มันก็ย่านตายเป็นตัวหมา
ผิด
มันไปใส่สนะ
มันจะไปใช้กับเรื่องของหมาคนจะไปยุ่ง
โอ้ยโอ้ยถามแบบนี้ถามแบบใดวะ
ถามแบบหมอหมอ
โอ้ย กล้วยไผ่เนี่ยกล้วยไผ่เนี่ย
กล้วยบักบันจุน
เอามายังบัตร
อ้าวฮอตไปใส่มันก็ไปหันละกล้วย
เอานี้จะว่าเอาแบบนี้บ่พอใจ
อ้าวบ่พอใจจังไหนล่ะ
กล้วยจะขึ้นมาทั้งเวทีคน
อ้าวฮอตผ้ามันมามันก็มาตัวกล้วยแม่
แมน
โอ้ยมันมาแม่นดอกลำแบบนี้มันใส่บ่ได้เลยดิ
ไม่ได้จังไหนเขาสิขี้กล้วยไปหน้า
เขาสมมติเอาซื้อกันเลยดอกกล้วยบ่จำเป็นต้องเอากล้วยขึ้นมาทั้งหัน
ขี่ควายจังได เวทีเสียงอีสานเวทีแม่ยายนกได้นี่
เอาเวทีไม่ไงนกกล้วยขึ้นมากก็สุดบ่ได้สิ
ควายไผเกาะ
กล้วยบักบันจูน
อ๋อควายลูกเจ้า
จ้านวดมันคัดเหียน
โอ้ย
จ้า
นี่แต่ขี่เหียนอีหลีแล้วหนังไก่เหี่ยวแม่ควายตัวนี้แม่
เอ้า ตายแล้วกล้วยกูฆ่าพิษแล้ววะ ตายตายแล้วกล้วย
โอ้ย
นั่นไปว่าแล้วเจ้าอย่ามายองอย่ามายง
เกือบหายใจบ่ออก
เห็นไหม
โอ้ตาย
มันบ่มันซ่อนซื่อๆนี่มันสิเลี้ยสำนี้ควายตัวนี้
โอ้นี้โอ้นี้โอ้นี้
ปัจจุน
ว่าจังไดแม่
เอาไปขายซะลูกเอาไปขายซื้อมอเตอร์ไซค์ซะ
โอ้ยหาบ่จักไผสิซื้อบ่ควายตัวนี้
เฮ้ยข่อยไปตลาดนัดอยู่มื้อนึงเขาให้ข่อยอยู่
ให้หลายปานใด
10,000พุ่น
บาทมือหนึ่งเจ้าคือบ่ขาย
บ่ได้มากเด้
เจ้าเสียหลายปานใด
3,000
อ๋อ
ไอ้ล่ะเอาไปขายแน่
ได้
ไม่งุ่มไว้นะอีหยัง
ย่าน
โอ้
ก็ได้ตาข่อยก็บ่เสียใจข่อยดิไปเนี่ยจังซี่เหรอจังซี่แล้ว
แม่นแม่นแม่น
ยายเอาสิถ้าไปขายปลาสัตว์นั่งอยู่
เอา
ว่าไปยังอีกป่ะเนี่ย
ควายเห็นดอกไม้
มันไปยัง
บ่
มามามามันบ่มีเงินดอก
มันเหลียวหาปลาสะอาด
นี่
นี่เดี๋ยวพาเคียงหัวนางที่เสื้อเลยอยู่นี่เด้อไปไปไป
โอ้ยเพิ่นเห็นเพิ่นถามข่าว
เดี๋ยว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 ควายตัวนี้มันดื้อมันมึนมันย่างไปก็จะมันลม
เออให้ในสัน
ใส่หมวกกันน็อกให้ควายก่อน
โอ้ยอย่าแปลกเลยตัวเว้ย
โปะโปะโปะนั่นเป็นไงบ่
โอ้ย
หลอบขอบหลอบขอบ
โอ้ยบัดใส่กันหมวกกันน็อกแล้วมันคือจังมาใช่ปะเนี่ย เอ๊ะแต่ว่าสงสัยว่า
ไม่ยัง
มันเป็นตัวผู้ตัวแม่เช็คเบิ่งเครื่องในมันก่อน โอ้ยเป็นเล้าหลุดหลุดอยู่คือสิมันตัวผู้
เมื่อไงกูนับเบิ้งกันอ่ะควายเนี่ยมันคือพวก
เอา เจ้าไปยังยาย
นับเบิ้งควาย
นับเบิ้งให้ยัง
เนี่ยมันคือตัวใหญ่แท้สนอกมันไผเป็นควายโอ้หากินแม่มึงเอ้ยว่ามันผู้ใดเป็น
ไปล่ะ
บักแพ้ โอ้ยบักควายเอ้ย
เอา
คือว่าได้มักแท้
เดี๋ยวเอาเงินกัน
ฮะ
มากนั่นละแน่จัง จ้า เอาเงินก่อน
โอ้ยเจ้าไหนจะ